ข้อ7นินโยนเหรียญณตำแหน่งสูงจากพื้น1เมตร โยนขึ้นไปได้สูง 0.5 เมตรครับผม เมื่อเหรียญตกลงพื้นเหรียญจะมีระยะทาง และการกระจัดในการเคลื่อนที่ ครั้งนี้เท่าไหร่ครับ ว้าว ถ้าอธิบายอย่างเงี้ยไม่เก็ตครับไม่เก็ตต้องวาดรูปนิดนึง นินโยนเหรียญจากตำแหน่งสูงจากพื้น1เมตรแปลว่านินอยู่บนหน้าผานะครับเอาจริงๆแล้ว เห็นไหม นินอยู่บนหน้าผา นินก็เป็นคนนะปึ๊บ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 โยนเหรียญขึ้นไปมันก็เหรียญก็ต้องขึ้นมาข้างบน แล้วก็ต้องตกลงมาที่พื้น ถูกไหม ตรงนี้คือ1เมตร ขึ้นไปได้ 0.5 เมตรอ่ะตรงนี้คือ 0.5 เมตร เมื่อเหรียญตกลงพื้น เหรียญจะมีระยะทางตกลงพื้นเลยเหรอแปลว่าตกนี่เลยนะ เหรียญตกลงพื้นเลยอยู่ตรงนี้เลย นะฮะ ตรงนี้1เมตรถูกไหม วาดรูปให้รูปอยู่ในกรอบ เห็นไหมประมาณนี้ ระยะทาง และการกระจัดอ่ะมาระยะทางเท่ากับ เท่าไหร่ครับ ระยะทางเท่าไหร่ฮะ มองออกไหม มันมี3ช่วงก็คือช่วงที่มันขึ้น ถึงจุดสูงสุด แล้วช่วงที่มันตกจนถึงหน้าผาแล้วช่วงที่มันตกจนถึงพื้น ถูกไม่ถูก
คือมัน เรื่องขาด
อ่าฮะ เห็นยังมายัง
อย่างนะครับ
ได้ครับ นี่เราใช้ Discord แล้วนะยัง ภาพยังไม่มา
ต้องทำคือ
เห็นรูปแล้วเนาะ
พอเห็น
อือฮึ
ทำไมถ้ามันดูเหมือนคนถูกปัด
อะไรคือคนทุบ
โลกก็ตั้งอยู่
จริงเหรอตรงไหน อ๋อรูปที่วาด <laughs> ช่างจินตนาการ อ่ะมาระยะทางเป็นเท่าไหร่ครับสรุปขาขึ้นเท่าไหร่ครับ ขาขึ้นเท่าไหร่ครับ ขาขึ้นเท่าไหร่ฮะ
ที่
อันเนี้ยอันสีม่วงเท่าไหร่ครับ ดูจากรูปประกอบ เห็นรูปไหม
ข้อคือแล้วก็
ดูไม่เข้าใจเหรอ ถามจริง คือมันเล็กหรือว่ามัน ดูไม่ออก
ดูไม่ค่อยออกแต่ขาขึ้นมาถึงได้
ถูก 0.5 0.5 ขาขึ้นมัน 0.5 อ๋อที่น้องเห็นเป็นคนจุ๊บปากพี่รู้ละ อ่ะพี่ลบคนออกแล้วกัน <laughs> ช่างจินตนาการ อ่ะโอเคไหม ขาขึ้นมัน 0.5 ครับดีมาก แล้ว
ขาขึ้น
ขาลงโอ้แอปที่หลุด หายไปเลย เสียใจ หายไปเลยจริงด้วย อ่ะขาขึ้น 0.5 นะครับ อ่ะขาลงครับขาลงรอบแรกเท่าไหร่ครับ สีแดงก็ได้ขาลงสีแดงเท่าไหร่ครับ ดูจากรูปดูจากรูปเห็นรูปไหม มันคือตรงนี้ เท่าไหร่ฮะ ดีฮะตอนขึ้นสีม่วงนี้นะ ขาลงก็ 0.5 แล้วฮะ แล้วขาลงถึงพื้นเท่าไหร่ครับ 1.5 หรือ 1 ครับดูจากรูป
หนึ่ง
1 นะฮะรวมเป็นเท่าไหร่ครับระยะทาง
สอง
เก่งมากฮะ2 เมตรครับอย่าลืมใส่หน่วยนะฮะ ทีนี้การกระจัดเท่าไหร่ครับ การกระจัดนี่คือง่ายเลยดูจากจุดตั้งต้นคือตรงนี้ จุดสุดท้ายคือตรงนี้ อ่ะตอบเลยฮะ2จุดนี้ห่างกันอยู่เท่าไหร่ครับ สีดำอะฮะ การกระจัดเท่าไหร่ครับ ดูจากรูปฮะตอบเลย กี่เมตรครับ เน็ตหลุดเหรอ นะฮะ เห็นรูปใช่ไหมสีดำอ่ะเห็นสีดำใช่ไหมฮะ เพราะนั้นการกระจัดคือ1 เมตรครับผม จบครับเท่านั้นเองไม่ยากเรียบร้อย